สวัสดีครับพบกับจำมะฮ้อนเจริญยนต์นะครับ หลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปลงมานะครับหลายวันแล้ว ตอนนี้มีรถเกี่ยวนะครับเข้าใหม่เป็น ดี ซี เจ็ดสิบ เป็นอุ้มแต่งนะครับอุ้มเลดต่อจากอู่รถ นะครับอู่รถอู่รถเกี่ยวข้าวนะครับอู่ใหญ่ นะครับ สวยงามครับคันนี้ นะครับเดี๋ยวมาชมกันนะครับว่าที่อู่จะเช็คและทำอะไรให้บ้าง นะครับ ก็ตามสเต็ปของอู่นะครับเช็คลูกปืนเปลี่ยนลูกปืนซ้ายขวาแล้วก็สเตอร์เต็มร่องนะครับ นะครับเปลี่ยนลูกปืนเรียบร้อยแล้วนะครับคอสปริง คอเลสปูใหม่ นะครับ อันนี้ปากเลสนะครับยังดีอยู่ติดรถมานะครับ ปากเลสนะครับ เช็คช่วงล่างเกียร์ปั๊มใหม่นะครับ พอทางเข้าทะลุหนึ่งข้างครับเดี๋ยวจำมอนเปลี่ยนให้เลยนะครับแล้วก็จะผ่าเกียร์วันนี้นะครับ ผ่าเกียร์เช็ค ดูระบบข้างในนะครับเปลี่ยนชุดเฟืองเพลาเบรกนะครับ เปลี่ยนซีลเพลาขับนะครับเช็คโรลเลอร์ใหม่ทุกลูก นะครับเปลี่ยนเฟืองขับตีนตะขาบ ล้อนำจะเปลี่ยนใหม่สองลูกสองข้างเลยนะครับล้อนำเริ่มบางแล้ว ทำให้เสร็จเลยนะครับ คันนี้จะเก็บสีบางจุดนะครับ บางจุดนะครับฝานี่เบิกศูนย์ใหม่นะครับเป็นฝาเบิกใหม่ของศูนย์ นะครับ ตูดซิ่งเหมือนเดิมนะครับ ถังข้าวเลดสวยนะครับชุดท่อส่งข้าวก็เป็นระบบมอเตอร์ปั่นอย่างดีนะครับปั่นแยกเลยนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าปั่นข้าวไม่ขึ้นนะครับคันนี้ นะครับท่อใหญ่ นะครับใบสกรูลำเลียงใหญ่ นะครับชุดปั๊ม control ต่างๆนะครับ ติดมาใหม่ชุดอุ้มชุดนี้ติดมาใช้งานฤดูเดียวนะครับ ใช้งานมาฤดูเดียว นะครับติดมาเกือบสองแสน นะครับเลดหนาๆเลยครับ มีเบาะแต่งให้ครับคันนี้ นะครับ ลูกค้าเอาไปก็เช็คให้พร้อมใช้งานเลยนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์ให้ใหม่ด้วยกรองไฮดรอลิก นะครับน้ำมันเครื่อง นะครับกรองเช็คให้เรียบร้อยนะครับ ชุดฝาวงเดือนฝาบนตู้นี้นะครับปูเลสเต็มมาเรียบร้อยนะครับ ก็จะมีเช็คขาลูกรอกนะครับชุดนี้ให้ใหม่ด้วย ขาลูกรอกตัวเดิมก็จะเช็คให้ใหม่ นะครับคันนี้ราคาเปิดอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่น เก้าพัน บาทนะครับพอดีมีเก็บรายละเอียดเพิ่ม นะครับ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเล่มทะเบียนพร้อม นะครับเครื่องดีมากครับเครื่องไม่เคยแกะเครื่องแห้งเดิมนะครับ เครื่องแห้งเดิม ประวัติเป็นรถบ้านมือเดียวนะครับพอดีเจ้าของเดิม อายุเยอะแล้วนะครับไม่มีคนดูแลช่วยก็เลยจำเป็นต้องขายออกมานะครับ เดี๋ยวจะมารีวิว เพิ่มเติมนะครับตอนที่รถเสร็จเรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ